สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมารีวิว Celerio รุ่น GL สีเทาครับ ราคา 379,900 บาทเท่านั้นนะครับ มีจำนวนจำกัดครับ เฉพาะเดือนพฤษภาคม 2567 เท่านั้นนะครับผม ก็สำหรับคันนี้นะครับลูกค้าติดตามมาจากช่องทางออนไลน์ครับ ลูกค้าจะอยู่แถวแถวบ่อทองจังหวัดชลบุรีนะครับผม ก็จะมีการติดตั้งชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันครับ มีการทำเบาะหนังนะครับ แล้วก็สำหรับจอ Android ขนาด 9 นิ้วพร้อมกล้องถอยหลัง แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยผมก็จะมีการแถมเพิ่มเติมไปให้กับลูกค้านะครับ แต่ว่าคันนี้จะยังไม่ได้ติดเซ็นเซอร์นะครับ เป็นคลิปที่ถ่ายเก็บไว้นานแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวสำหรับตอนนี้นะครับสต็อกรถที่มีพร้อมส่งมอบเลยก็จะมีสีเทา สีดำแล้วก็สีขาวครับ ถ้าสีขาวจะเหลือแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าหมดล็อตนี้ก็คือหมดเลยนะครับ ไม่สามารถสั่งรถใหม่แล้วเอาราคาเดิมได้นะครับ รุ่นท็อปก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ รุ่นท็อปตอนนี้รถหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับรถคันนี้ว่าพอใส่ชุดแต่งทำเบาะหนังติดตั้งจอไปแล้วหน้าตาของรถจะเป็นยังไงก็ไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับผม ครับผมก็สำหรับ Celerio นะครับจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินครับขนาด 1,000 ซีซี 68 แรงม้ารองรับน้ำมันเบนซิน 9195 แล้วก็ E20 นะครับสำหรับอัตราบริโภคน้ำมันเฉลี่ยประมาณ 20 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผม ก็สำหรับคันนี้นะครับจะมีการติดตั้งชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันครับจาก Santo เป็นรุ่น V1 นะครับสำหรับชุดแต่งรุ่นนี้นะครับจะมีมาให้ด้วยกันทั้งหมด 9 ชิ้นครับจะมีในส่วนของสเกิร์ตด้านหน้าสเกิร์ตด้านข้างคิ้วซุ้มล้อสเกิร์ตด้านหลังแล้วก็สปอยเลอร์ครับในส่วนของสเกิร์ตด้านหลังนะครับก็จะมีลักษณะเป็นแบบท่อคู่ครับตัวท่อก็จะเป็นสีแบบโครเมียมครับผม ก็จะพอตกแต่งไปแล้วนะครับทำให้รถมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับชุดแต่งรุ่นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นเลยนะครับที่ลูกค้าเลือกที่จะติดตั้งพร้อมกับการออกรถนะครับผมก็มีความสวยงามครับตัวสเกิร์ตมีการทำสีที่เป็นสีเดียวกับตัวรถก็ นั่นแหละครับสวยงามครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของบริเวณภายในของรถกันนะครับในส่วนของภายในของรถคันนี้นะครับจะมีการทำเบาะหนังครับผมตัวเบาะหนังก็จะเป็นสีดำครับเป็นการปักเย็บแบบธรรมดานะครับแต่ว่าใช้ด้ายสีแดงเดินนะครับผม ปักเย็บด้วยด้ายสีแดงครับ เป็นการปักเย็บแบบเรียบๆนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ ด้านหลังของเบาะนะครับเบาะที่นั่งด้านหน้านะครับก็จะมีช่องสำหรับใส่เอกสารใส่ ของต่างๆได้ด้วยนะครับผม ก็เย็บออกมาเรียบร้อยครับมีความสวยงามครับนอกจากนี้ก็จะมีการติดตั้งตัวจอ Android ขนาด 9 นิ้วครับพร้อมกล้องถอยหลังครับตัวจอนะครับจะรองรับ การมองภาพของกล้องถอยด้วยนะครับที่มีการติดตั้งแถมเพิ่มเติมไปให้กับลูกค้าครับแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลังผมก็จะแถมเพิ่มเติมไปให้กับลูกค้าทุกคันอยู่แล้วนะครับแต่พอดีคันนี้ถ่ายไว้นานแล้วนะครับตอนนั้นยังไม่ได้แถมนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับตัวจอนะครับก็สามารถโหลดแอปจาก Play Store มาใช้งานได้นะครับผม ก็สามารถใช้งานคล้ายๆแท็บเล็ตเลยนะครับผมแท็บเล็ต Android ทั่วไปครับ ก็สำหรับรุ่นนี้ก็เป็น Celerio GL นะครับระบบกระจกก็จะยังเป็นไฟฟ้าครับแต่แค่ว่ากระจกมองข้างนะครับจะเป็นแบบอัตโนมือครับคือมีก้านจับด้านในแล้วเราก็ปรับเอานะครับผม ก็จะไม่มีการใช้งานอะไรซับซ้อนนะครับสำหรับ Celerio GL ครับ สำหรับคันนี้นะครับลูกค้าติดตามมาจากช่องทางออนไลน์ครับลูกค้าจะอยู่ที่บ่อทองจังหวัดชลบุรีนะครับมีการพูดคุยรายละเอียดผ่านช่องทางออนไลน์ครับลูกค้าก็นัดมาเจอผมที่โชว์รูมนะครับแล้วก็เซ็นเอกสารสัญญากันนะครับในวันส่งมอบลูกค้าก็มารับรถที่โชว์รูมนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่า ผมก็จะมีบริการจองรถออนไลน์ครับส่งรถฟรีแล้วก็ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงที่ครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ ลูกค้าจองออนไลน์ผ่านบริษัทมานะครับหลังจากนั้นนะครับส่งข้อมูลเบื้องต้นให้ผมนะครับส่งที่อยู่ปัจจุบันนะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับในพื้นที่ที่อยู่ในจังหวัดเดียวกันกับลูกค้านะครับติดต่อไปครับนัดเซ็นเอกสารกับลูกค้าครับแล้วเขาก็จะส่งผลนะครับอนุมัติกลับมาให้ทางผมนะครับแล้วผมก็เริ่มแต่งรถให้กับลูกค้านะครับวันรับรถนะครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกมารับที่โชว์รูมนะครับผมก็มีบริการจัดส่งให้กับลูกค้าถึงบ้านเลยนะครับผมก็ ส่งฟรีนะครับผม ก็จะเป็นการขับไปส่งนะครับแต่ว่าถ้าขึ้นรถสไลด์จะมีการคิดค่าใช้จ่ายตามระยะทางนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับยังไงขอจบการรีวิวของรถคันนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ยังไงก็ขอบคุณนะครับผม
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถซูซูกิทุกรุ่นก็สามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้ที่เบอร์ 0939363930 ครับ เบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์ได้ครับ หรือว่าจะติดต่อไปที่ Facebook Suzuki Chonburi by Garfield ครับ ผมก็มีบริการจองรถออนไลน์ส่งรถฟรีแล้วก็ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงที่ครับ หากลูกค้าอยากแต่งรถแบบไหนอยากใช้เงินออกรถประมาณเท่าไหร่อยากผ่อนประมาณเท่าไหร่ก็สามารถติดต่อมา ให้ผมจะทำใบเสนอราคา ให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าได้เลยนะครับยังไงสนใจก็ติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะอยู่ที่สาขา BNT อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีเท่านั้นนะครับ Suzuki Chonburi by Garfield เซลการ์ฟิลเท่านั้นนะครับ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ